NEO GAMING Channel กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเออมันจบไปแล้ว อืม สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล Let's go boy ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง NEO GAMING ซึ่งในวันนี้บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นเพราะว่า ในวันนี้เนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Project New World นะคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น Old Version เดี๋ยวเราจะไปในเวอร์ชันใหม่กันโอเคครับ นี่ก็เป็นเกม Project New World อันใหม่นะคุณผู้ชมนี่เป็นเวอร์ชันใหม่ ซึ่งอ่าเรายังไม่เคยเล่นนะครับผมยังไม่เคยเล่น Project New World เลยสักครั้งนะหรือว่าเคยเล่นหนูจำไม่ได้นี่แหละแต่คือ Project New World เนี่ยเป็นเกมที่ผมน่าจะแบบน่าจะเล่นแหละแต่ว่าเล่นน้อยมากๆนะครับคือน่าจะไม่ได้แบบเข้าไปเฉยๆนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับเอาจริงๆแล้ว ก็โอเคอันนี้น่าจะเป็นเกมนะครับ Project New World ของ New Version ก็คืออันใหม่ในคุณผู้ชมนะครับทุกคนน่าจะรู้จักเออ Project New World ดีคือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าจะดังพอสมควรนะคุณผู้ชมนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยนะครับแทนหน้า document เลยผมจะพูดถึงอันนี้เลยนะครับ นี่ทุกคน Release Day นะครับก็คือวันปล่อยเกม Project New World นั่นเองนะครับเขาบอกว่า Project New World เนี่ยจะปล่อยใน December ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่นี่เองคุณผู้ชมนะครับจะเป็นวันปล่อยเกมนะครับภายใน สี่ วันนะครับคุณผู้ชมนะครับเขาจะปล่อยเกมในวันไหนก็แล้วแต่แต่คืออีกไม่กี่วันนี้ผมน่าจะได้เล่น Project New World ในเวอร์ชันใหม่แน่นอน และคือเขาทำแบบสวยมากอะคุณผู้ชมคือแบบอู้โคตรสวยอะแล้วก็นี่นะครับเขาทำการโพสต์ไม่ใช่โพสต์ดิเขาทำการลงคลิปในช่องของเขานะครับ เป็น Project New World Official Trailer โอเค ซึ่งลงในวันนี้วันพฤหัสด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะทำการดูเลยว่าเป็นยังไงมานี่นะครับคุณผู้ชมเปิดมาก็โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แบบนี้เลย ผมยังไม่ค่อยเล่น Project New World เลยไม่รู้เรื่องอะไรมากนะคุณผู้ชม โอ้โห มีถ้ำอะไรด้วยวะเนี่ย แม่งเหมือนแบบเป็นที่ลงแบบ โอ้โห coming this winter มันจะมาในฤดู winter ฤดูหนาวได้เองนะคุณผู้ชม Project New World นะฮะ นี่เลยเชี่ยโคตรเท่อะอันนี้น่าจะเป็นโลโก้สตูดิโอที่ทำนะครับผม นี่ Oh my goodness boy เชี่ย Oh my god โอ้โหมีหลายกล่องมากเลยว่ะ โอ้โห December นะครับผม ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะครับ โค้ด Reality นะครับ ว้าว man โอ้โหบอกเลยนะครับว่าสุดสุดแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ดูดิ คือแต่ละอย่างนี่คือแบบสุดยอดมากนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ reaction ที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ยังไม่เคยสัมผัส Project New World จริงๆแต่พูดเลยนะครับว่าเกาะกับโมเดลอะไรต่างๆใน map คือแม่งใส่ detail แบบสุดยอดมากเกมนี้คือผมจะให้ดูโมเดลทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคุณผู้ชม มา มาดูเรื่องของอา sneak peek ดีกว่านะครับโอ้โหคืออยากจะบอกเลยนะ คือผมเนี่ย ผมไม่เคยเจอแบบว่า map ไหนเนี่ยที่มีแบบว่าคุณภาพเรื่องโมเดลเนี่ย ได้เท่ากับ King Legacy แล้ว แต่พอมาดูนี้เนี่ยนะคือแบบโอ้โหแม่งแบบ พอๆกันอ่ะ คือแบบใช้คำว่าพอๆกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ คือคนปั้นแม่งเก่งมาก ดูดิ อันนี้คือโมเดลนะครับ น่าจะเป็นชุดเกราะนะคุณผู้ชมนะครับ คือแบบโคตรเท่แล้วอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นดาบของสโมเกอร์ป่ะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ดูดินะครับ นี่มีแบบเกาะไหล่ด้วยเขาเรียกว่าบ่าเขาเรียกเรียกเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นเกาะไหล่มั้งคือแบบเท่มากเหมือนอัศวินนะคุณผู้ชม นี่ครับคือเท่มากนะคุณผู้ชมและนี่ขวานคู่ dual axe อะคุณผู้ชมคือแบบเชี่ยเหมือนเกมไวกิ้งอะคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นค้อนนะครับ คือบอกเลยว่าเกมนี้ทำแบบ โอ้โหคือแบบสุดอะคือแบบผมไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเรื่องโมเดลเลยคือดีมากนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยใช้เวลาพัฒนาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนานนะครับ ร่วมปีเลยทีเดียวนี่มีกล่องแล้วก็มีแมวอยู่ข้างหลังด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ ขนปีศาจคุณผู้ชม อันนี้คือโมเดลขนปีศาจนะฮะแล้วคือแบบเชี่ยเท่มากนะครับ คือเกมนี้ใส่ใจเรื่องรายละเอียดของโมเดลแบบใส่ใจมากนะครับ แล้วเรื่องกราฟิกนี่คือแบบโอ้โหผมไม่ต้องพูดถึงเลยคือแบบมันสุดอยู่แล้วอ่ะคือมันสุดแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมนะครับ อย่างดูคลิปนี้ดีกว่ามา อันนี้เป็นผลฟีนิกซ์นะ เอ้าทำไมกดดูไม่ได้วะเนี่ย โอเคผลฟีนิกซ์นะคุณผู้ชมนี่นะครับเชี่ยคือ map มันน่าจะใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เออผมคิดว่ามันน่าจะให้อารมณ์ไม่เหมือนกับ map ไหนเลยนะ โอเค คุณผู้ชมนะครับ คือมันเป็น map ที่น่าจะใหญ่จริงๆแหละนะครับ คือเกมมันคุณภาพมากนะคุณผู้ชมนะครับ คุณภาพจริงๆนะสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะมา <laughs> ตีคู่กับ Blox Fruits ไหมน่าจะไม่นะ คือ Blox Fruits เนี่ยคือมันระดับสูงแบบสูงแบบมากๆแล้วอะ่ะ คือนี้น่าจะแบบนะพอใช้ได้อยู่แหละคุณผู้ชมเพราะว่ามีก็มีรากฐานจากคนเล่นเก่าเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Project New World นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมก็อาจจะได้ทำการลองเข้าไป showcase ใน map นะครับ ซึ่งก็ตอนเนี้ยผมได้ทำการติดต่อกับแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เจ้าของเกมนะครับก็ได้ต่อกันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเข้าไปเล่นนะครับใน map นะครับในคลิปหน้าเดนะครับคลิปนี้ก็จะมาเป็นการเกริ่นบอกไว้ก่อนนะครับว่า map Project New World เนี่ยนะครับจะทำการเปิดวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่เองคุณผู้ชมนะครับก็รอเล่นกันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะเข้าไปลุยใน map จริง ๆ ให้ดูนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again next time ผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ